นะคะยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แปลกใจจริงๆงงจังก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆยังไง
มาเต้นด้วยกัน
ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ จริง เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
เพลงนี้เต้นไงนะ เต้นนี้ใช่ไหม
ไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
ใช่ไหมไม่เต้นอย่างเงี้ย มาเต้นมาเต้นวอร์มวอร์ม
ว่าเธอไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไป
ไรธรรมดาโลกไม่จำครับ
มามามา
มันไม่มีคนดู
ใจจริงๆลำบากจังเลย
สวัสดีเพื่อนนะคะ
ทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ
อยากผิวขาว
จริงใจ
อยากผิวขาวอ่ะโหลด แอป droprich ผูกโค้ด PP49 แล้วก็เข้าไปรับในแอปนะคะ
ไม่ดีหรอกเกรง
ผิวไม่เอาหน้าแกงใจ
ไม่เอานะ ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
โรตีอมวยเล็กสวัสดีค่ะยูเซอร์
อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน
เพื่อนๆดาวน์โหลดนะคะติดตั้งแอป droprich รับฟรีเลยคอลลาเจนนำเข้าจากเกาหลี ฟรีฟรี นะคะมี10 softgel นะคะ ผิวขาวผิวออร่า ริ้วรอยตีนกาหน้าเด็กนะคะหน้าพัง สิวฝ้าเกิด รูขุมขนกว้างตีนกาไปลองเล็กตัวนี้ช่วยได้ มี10 softgel แจกฟรีสำหรับคนที่ ดาวน์โหลดแอปแล้วก็เข้าไปรับฟรีในแอปได้เลยนะคะผูกโค้ดนะคะดาวน์โหลดผูกโค้ด PP49